สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีพาเพื่อนๆมาดูผักกันอีกแล้วค่ะ ต้นนี้คือต้นผักเบี้ยนะคะ กินดีมีประโยชน์ค่ะ เอาไปลวกกินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยนะคะ สรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็มีดอกด้วยนะคะ มีดอกสีเหลืองๆ มีประโยชน์ค่ะ แล้วก็การปักชำก็ง่ายมากๆนะคะ แค่เราเอากิ่งของเขาไปปักเอาในดินเขาก็เกิดค่ะ ต้นหอมแย้ค่ะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เหลือประมาณนี้แล้วค่ะ เก็บกินแทบทุกวัน ใครได้กินหอมแย้นี้จะติดใจนะคะ อร่อยค่ะ เขาจะมีกลิ่นหอมมากๆ บีได้ปลูกเอาไว้ในลังโฟมนะคะ หอมแย้ แล้วก็ต้นนี้ได้เก็บเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ เขาเริ่มเป็นดอกแล้ว บางกิ่งก็เริ่มจะเป็นเมล็ดพันธุ์แก่ๆแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้โรยชุดต่อไปได้ค่ะ เม็ดแก่ๆแบบนี้คือสามารถโรยได้เลยนะคะ จะปลูกเอาไว้แบบต่อเนื่องเลยค่ะ หอมแย้ ต้นนี้คือต้นโหระพานะคะ ที่บีได้เอากิ่งของเขามาปักชำเอาไว้ค่ะ ตัดกิ่งมาปักชำค่ะ สวยมาก ปลูกแบบง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก สวยมากๆเลยค่ะ สามารถเก็บไปกินได้แล้ว ของบีผักในแปลงนี้ปลูกแบบง่ายๆทั้งนั้นเลยนะคะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ